มา
นี่นี่กำลังจะอัดเหรอ โอ้แกแกเป็นแชมป์เพลินลืมอัด
โอ้ เกมเกม จริงครับจริง
เปียกเอาเลยเปียกเขาจริงแล้ว
เอส
นี่แค่ขู่นะ สวยเปียก
หนึ่งศูนย์โอ้โหโดนนิ้ว โมเยอะไปหน่อยครับ สองศูนย์ เลยเอาจริงก็ได้สองศูนย์แล้วล่ะ สองหนึ่งมาแล้วหนึ่งแต้ม
สองหนึ่ง
สามหนึ่ง
เกมนี้เหรอเปียก เอ้ย สวยแล้วทั้งคู่
สวย สามสอง โอ้
อ้าวสี่สองแล้วเด้อเปียกเกมซะจัดการ
สี่สองนี่ สี่สาม ดูซิเราจะตามทันไหมครับ
เขาไม่ใช่เปียกคนเดิมแล้วสี่สี่ก็ไม่กลัว
เอ้ย สี่แล้วเฮ้ยอย่าโดนขอบนะ อย่าโดนขอบ
เห็นไหมบอกแล้วเปียกไม่ใช่เปียกคนเดิมเด้อ เปียกสี่สี่ไม่มีแล้ว หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ โอ้โหใครยากใครยาก โหดครับสองศูนย์เลย เปียกจัดไปแล้วครับสองศูนย์ครับพี่หุยยิ้ม จะเอาคืนยังไงดี นี่ไงลูกเอาคืนครับสองหนึ่งครับ ไม่ได้แต้มแล้วครับหนึ่งแต้มมา ตามไปติดๆนะครับ อืม เสิร์ฟมาอ้าวโห อ้าวโห สองเท่าแล้วครับ แซงไหมครับลูกนี้แซงไหมครับ ไม่แซงครับสามสอง
สามสอง เขาแซง
เปียกนำเหมือนเดิมครับ
สี่สอง
สี่สองครับไม่ขึ้นครับ ไม่ข้ามเน็ตนะครับลูกสุดท้ายครับติดเน็ต เปลี่ยน ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ใช้เข้ามาชิงแชมป์ครับเสียก่อนเลยลูกแรกหนึ่งศูนย์ อ้าวหนึ่งเท่าครับ หนึ่งเท่าสองหนึ่งเปียกนำครับ นำสองหนึ่ง เสิร์ฟโหด โอ้โหโอ้โห สองเท่าครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว รับได้ครับโอ้โหเปียกรับได้ครับอีกทีไม่ข้ามครับสามสองเปียกนำเหมือนเดิม สี่สองครับลูกเดียวรักษาแชมป์ต่อไป สี่สองสี่สองไม่ข้ามครับเกม ขอธงแชมป์ด้วยครับ
เขามา มาเขามาทวงแชมป์แล้วเปียก
ธงแชมป์ด้วยครับ
เปียกให้ไหม
ให้ไหม
ต่อก่อนเปียกต่อให้ก่อน
ได้ไหม
สวย ได้แล้วนะ
จริงๆเราแค่ลงก็ได้แล้ว สอง
โอ้โห สามศูนย์ สามหนึ่ง
ลูกครับสามหนึ่ง สี่หนึ่ง
อุ้ย
เอาได้แชมป์ครับแพ้
หนึ่งศูนย์
อ่านเกมดี แต่ไม่ลงนะครับหนึ่งศูนย์ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย
สองศูนย์
สองศูนย์
โอ้ย
ลูกซ้อมลูกซ้อม ลูกซ้อม ซ้อมทุกวัน ออกทุกวัน
สองหนึ่งครับ โอ้ข้ามดี
โอ้ย
สามหนึ่งครับ
โอ้ยโดนตัว
สามสอง
สามเท่า
สามเท่า สี่สามลูกเดียวพี่มุ้ย
เดี๋ยว โอ้โหไม่ทันว่ะ
ลูกมันสปินหนีครับเมื่อกี้ สปินออกข้าง
โอ้ย
ศูนย์ครับ เป็นเด้งหนีครับ โอ้ยโดนมือ หนึ่งเท่าครับ ขันเฉยเฮ้ย
เออ
สองหนึ่ง
ฟ้า โต้แบบ เป็นซีรีส์เลย
เฮ้ย สองเท่า
โอ้ย ฟ้า
สองเท่า
แก
สามสอง
เที่ยวจริง
สามสอง โอ้ยลงอีก
ได้ปะ
อุตส่าห์นำ
โคตรเที่ยวเลย
ไต่หลัง สี่สามสี่สาม
เอ้ย
สามเท่า หนึ่งศูนย์ตลงก็หมดทันแล้วหันหลังอยู่
ลูกฉีก
ฉีกครับฉีก สองศูนย์ครับ สามศูนย์
ป๊าบ
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์
ลูกมันง่ายไปเมื่อกี้มันก็เลย ถึงนี่แหละ หนึ่งศูนย์ เอ้ยขอโทษเตีย
หักเข้าไปเยอะ
สองศูนย์
สองศูนย์สองศูนย์ตามอยู่ตามอยู่ สามศูนย์
สามศูนย์ โอ้ย
สามหนึ่ง โอ้เกือบได้แล้ว
สามสอง นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เฮ้ยโอเค
สี่สองสี่สอง
โอ้ย หลอกหน้าไม้ผมน่ะ
เกิดกันเกมเข้าโก สี่สาม โอ้ย จำได้ไหมพี่มือสี่เท่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ตีเสียง่ายๆกันเลยนะ
ไม่ไม่มีหรอก
โอ้ผมมีจริงด้วยเฮ้ย
เออเออ
ยังวะ
บอกแล้ว
เอ้ย
ผมเจ็บไป
เปลี่ยนไปแล้วพี่วี เฮ้ยรับลูกแรกไม่เสีย
ครับ
ตีเงียบๆได้ปะ
หนึ่งศูนย์ อ้าวหนึ่งเท่าพี่
โดนโดนด่า
หนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่าครับภาษาเป็ด สองหนึ่งครับ
เริ่มเงียบแล้ว
ตีด้วยใจไงตีด้วยใจไง
โดนดุ โดนดุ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 
สองเท่าครับ สามสองครับ สามสองครับ
คุณค่อย
อุ้ย
สี่สอง
สี่สามเอ้ยเท่าไหร่
สี่สามครับ
อีกห้านาทีสุดท้าย
สี่เท่า
สี่เท่าครับ
บอกแล้วกูมีสี่เท่า
ดูครับพี่หุยจะเสียง่ายๆไหมครับลูกนี้ครับ โอ้เหนียวครับพี่หุยเหนียวครับ
เหนียวครับ
พี่หุยเปลี่ยนไปครับพี่หุยเปลี่ยนไป
เกม พี่หุยเปลี่ยนไป โอ้ย
เจอลูกโขด เฮ้ยเหนียวอ่ะ
เท่า
ได้ลุ้นได้ลุ้น
โอ้
พี่หุยโดนยัดเลย
สองหนึ่ง สองหนึ่ง
โดนเลย
สวย
โอ้ย
สามหนึ่งครับ
ดูเขาเจ้าตีได้หมดเลย
สามหนึ่งครับ ถึงไทยเอาแชมป์คืนครับ
โอ้ย
ชิงแชมป์
สี่หนึ่งโอ้ย เอาหน้าไหนล่ะเนี่ย
มองเห็นแล้วพี่ผมมองเห็นแล้ว
เล่นหน้าไหนหมดได้
สี่หนึ่ง
โอ้เกมจ้ะ
ห้าหนึ่ง
เอาพี่กรณ์
นะคมสุดท้าย สุดท้าย
ใช่
อุ้ย ไม่ลงสองหนึ่ง สามหนึ่ง โอ้ย สามสองไม่ข้าม เกือบข้าม สี่สองเดียว โอ้โหฉีกสี่สาม ลูกเดียวครับ สุดท้าย
เดียวเหรอ
ลูกเดียวครับ เกม
ครับ
เกมเลย
นี่เจ็บตา
เออ
เจ็บตา
หมดกำลังใจ